สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Buablink อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถักเปียน้ำตกกันหรือว่า waterfall braid นั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งทรงที่มี request กันเข้ามาเยอะมากนะคะ ในที่สุด Buablink ก็จะได้ทำให้ทุกคนดูกันแล้วค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สเต็ปแรกนะคะ เริ่มจากเราจะใช้หวีของเรานะคะ หวีผมให้ผมมันไม่เป็นสังกะตังนะคะ เพื่อให้สะดวกแก่การถักเปียน้ำตกของเราค่ะ จากนั้นนะคะโบจะใช้หวีหางยาวนะ ค่อยๆแบ่งผมวันนี้นะคะโบก็จะแบ่งแบบแสกข้างแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะก็ให้หยิบผมออกมาช่อนึงค่ะ แล้วใช้2นิ้วแบ่งผมออกเป็น3ช่อเล็กๆค่ะ ได้3ช่อแล้วนี่คือส่วนบน ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนล่างค่ะ ให้นำส่วนบนนะคะมาทับด้านบนส่วนกลาง แล้วนำส่วนล่างทับด้านบนส่วนกลางอีกหนึ่งทีค่ะ อันนี้ก็เป็นสเต็ปของการถักเปียธรรมดาเลยนะ จากนั้นนะคะให้นำส่วนบนทับบนส่วนกลาง แล้วส่วนล่างของเรานะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นเปียน้ำตกค่ะ ปล่อยทิ้งลงมาเลย จากนั้นค่อยๆเพิ่มผม โดยที่หยิบผมช่อข้างๆนะคะ เพิ่มเข้าไปแล้วก็ถักทับส่วนกลางเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพิ่มผมเข้ามาที่ส่วนบน แบบนี้ค่ะ พอเพิ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะทิ้งส่วนล่างซึ่งเป็นส่วนเปียน้ำตกของเราไปค่ะ พอทิ้งแล้วเราทำไงต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเพิ่มผมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการทวนสเต็ปการถักเปียแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงสปอตที่เราต้องการหรือว่าจะทำรอบศีรษะแบบบัวในวันนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนล่างแล้วก็ทิ้งให้เป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มผมเข้าไปค่ะ และอีกหนึ่งทีนะคะ ให้เพิ่มผมเข้าไปที่ส่วนบน แล้วก็นำมาทับที่ส่วนกลางเหมือนการถักเปียตะขาบทั่วๆไปเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเรานำส่วนล่างนะคะ ทิ้งให้เป็นเปียน้ำตกนั่นเอง ถ้าใครงงนะคะ แนะนำให้ทำไปพร้อมๆกับดูคลิปนี้ไปด้วยเลยค่ะ จะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็การถักเปียด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะไม่ต้องเสียตังค์ไปจ้างใครแล้ว เราก็ยังได้บริหารแขนอีกต่างหากค่ะ เราก็จะมีกล้ามเนื้อแขนที่กระชับนะ <laughs> เฮ้ยจริงๆ การถักเปียด้านหลังเนี่ยนะคะ มันจะเมื่อยมากๆค่ะทุกคน แต่ว่าอยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ แล้วก็รับรองค่ะว่าฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะต้องถักเปียได้สวยแน่นอนค่ะ Buablink ก็ขอเอาใจช่วยทุกคนเลยนะคะ เราจะมาผมสวยและก็เรียวแขนสวยเป๊ะไปด้วยกันค่ะ เป็นช่อสุดท้ายแล้วนะคะ ทิ้งผมให้เป็นน้ำตกเลยค่ะ แล้วเราก็จะหยิบช่อสุดท้ายนะคะ มาถักเป็นเปียหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครจะมัดผมตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะ คือพอถักเป็นเปียน้ำตกเสร็จปุ๊บ เราก็มัดปั๊บเลย หรือว่าจะถักเป็นเปีย3ธรรมดาแบบที่บัวกำลังจะถักตอนนี้ก็ได้เลยค่ะ พอถักจนสุดปลายแล้วนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางเลย โบก็ใช้หนังยางแบบเส้นเล็กๆ ใครที่อยากจะดึงเปียให้ฟู หรือว่าใครที่อยากจะปล่อยแบบนี้ธรรมดาก็ได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเปียน้ำตก waterfall braid นั่นเองค่ะ ก็หวังว่าสาวๆจะชอบคลิปนี้กันนะ ยังไงไปลองหัดทำกันดูนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ที่ช่องของบัวเพื่อติดตามทรงผมใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Buablink ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย